สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ้าทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะมื้อนี้แอดก็มาแบ่งปันแนวทางอีกเช่นเคยเนาะจ้าเป็นแนวทางลาวสตาร์ลาว วี ไอ พี ลาวสตาร์ วี ไอ พี สามัคคี วี ไอ พี เนาะจ้ามัดรวมสี่ลาวเนาะแต่ก่อนอื่นเราก็มาฟังคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลข ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง รับชมเพื่อความบันเทิง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะจ๊ะ แนวทางกามีเขามีรุดปะปนกันไปเนาะ แต่ก่อนอื่นเราก็มาเบิ่งผลกันก่อนนะจ๊ะก่อนที่จะไปรับชมแนวทางเนาะจ๊ะ แอดก็ขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการรับชมเนาะจ้าที่มาให้กำลังใจแอดมินบ่ว่าแนวทางเขาหลุดค่ะ มาให้กำลังใจตลอดก็ขอขอบพระคุณหลายๆนะจ๊ะ เราก็มาเบิ่งผลวันที่สามสิบเนาะจ้ะสามสิบเดือนสิบเนาะลาวสตาร์ลาวสตาร์ผลที่ออกเจ็ดเก้าเก้ากับหนึ่งสองเนาะจ้ะเจ็ดเก้าเก้า เจ็ดก็มาตัวเด่นเนาะมาตัวเด่น ส่วนเจ็ดเก้าเก้ากับบ่มีเนาะจ้ะก็หลุดไปเนาะจ้า หนึ่งสองหนึ่งสองเข้าเด่นวิ่งรูดหนึ่ง เด่นวิ่งรูดหนึ่งตัวเจาะเอากับบ่มีเนาะจ้ะหนึ่งสองมีแต่หนึ่งหกหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งแปดเนาะ ส่วนลาว วี ไอ พี เนาะจ้ะสี่ห้าสี่กับเก้าสี่ สี่ห้าสี่ตัวจอวิ่งรูดทำบ่มาเนาะก็หลุดไปเนาะจ้าเก้าสี่เก้าสี่กับสี่ก็มาในตารางวันเนาะส่วนเก้าสี่กับบ่มีก็หลุดไปเนาะจ้า ลาวสตาร์ วี ไอ พี เก้าแปดเจ็ดเก้าแปดเจ็ด เจ็ดก็มาตัวเด่นวิ่งรูดเนาะ ได้ตัวจอตัวเน้นตรง ตัวกลับเนาะจ้าได้ตัวกลับเนาะจ้า แปดเจ็ด ส่วนหกสองหกสองกับบ่มีเนาะจ้ะก็หลุดไปเนาะหกก็มาในตารางวัน ลาวสามัคคี วี ไอ พี หกเก้าเก้า หกเก้าเก้ากับบ่มีเนาะจ้ะก็หลุดไปเนาะห้าหก ห้าหกกับบ่มีเนาะจ้ะส่วนเลขกำลังวันแปดก็มาเนาะ แปดมาหกมาสี่มาเนาะจ้าก็ยินดีน้ำพี่น้องดีน้ำแนวทางลาวสตาร์ลาว วี ไอ พี สตาร์ วี ไอ พี สามัคคี วี ไอ พี มัดรวมเนาะจ้ะของวันที่สามสิบเนาะไปเป็นแนวทางกะ ก็ขอแสดงความยินดีนำเนาะจ้าเขาเด่นเจ็ดหนึ่งวิ่งรูดเนาะจ้าส่วนตัวจอมาเจ็ดแปดเนาะเจ็ดแปดตัวเน้นได้ตัวกลับเนาะจ้ามาในรอบสตาร์ วี ไอ พี แปดเจ็ดเนาะจ้าส่วนเลขกำลังวันมาแปดมาหกมาสี่เนาะค่ะยินดีนำเนาะจ้าเฮาก็มาลุ้นต่อตามต่อแนวทางเนาะจ้า ของวันที่ สามสิบเอ็ดเนาะ ลาวสตาร์วันที่สามสิบเอ็ด แอดให้เด่นที่ หกสี่วิ่งรูด ส่วนเลขกำลังวัน หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ สามารถจับสองตัวสามตัวแล้วก็นำไปรูดไปวิ่งได้เนาะจ้ะส่วนในตารางวันเนาะหรือว่ามีตัวมักตัวชอบอยู่แล้วก็นำตัวเด่นหรือว่าในตารางวันไปจับใส่ได้เลยเนาะจ้ะ ส่วนตัวเจาะก็จะมี หกศูนย์ หกสาม หกสี่ หกเก้า สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่เก้า ส่วน ตัวเน้น หกสาม หกเก้า สี่หนึ่ง สี่สามเนาะ ถ้ามักชอบแนวทางสีลาวมัดรวมเนาะจะสีลาวมัดรวมก็ก็จดไว้แคปไว้เนาะจะนำไปเป็นแนวทางใดเนาะถ้าบ่มักบ่ชอบก็วิจารณาเป็นตัวอื่นใดเนาะจะมีตัวมักตัวชอบก็นำตัวเด่นหรือว่าในตารางวันไปจับใส่ได้เลยเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าตัวเลขทุกตัวที่ได้มาก็เกิดจากการคิดคำนวณเนาะจ้ะอาจจะเข้าบ้างรุดบ้างผิดพลาดประการใดแอก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะมักชอบก็นำไปเป็นแนวทางจดไว้แคปไว้จ้า ก่อนที่จะออกไปก็ช่วยเป็นกำลังใจให้แอดมินนำเนาะจ้ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางต่อไปเนาะสุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ้ะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะร่ำๆรวยๆมีโชคมีลาภเนาะจ้ะเงินไหลนองทองไหลมาเต็มกระเป๋าเนาะจ้ะพี่น้องจ้าไว้พ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ